สวัสดีครับทุกคนสบายดีไหม วันนี้อากาศร้อนมาก ผม ไป ออกบ้าน ไม่ได้ เพราะว่า มี แดดออก ทั้งวัน ผม ในอพาร์ตเมนต์ผม ต้องปิด ผ้าม่าน เพราะว่ามี ร้อน มีความร้อนมา ใน ห้องนอน โอเค สวัสดีครับ เจอกันนะ